พระธรรมของพระเจ้านะครับวันนี้เราอยู่ที่พระธรรมโยบบทที่9นะครับคนกลางที่ทุกคนต้องการ นะครับในพระธรรมบทนี้จะให้ข้อคิดอะไรกับเราและเราจะเอามาประยุกต์ใช้ในชีวิตของเราได้อย่างไร เรามาดูด้วยกันนะครับ อ่านแล้วคิดชีวิตเปลี่ยนและทำตามชีวิตไม่ย่ำอยู่กับที่นะครับ อ่านคิดใคร่ครวญทำตามทุกวันชีวิตดีขึ้น ในทุกๆทาง อ่านคิดใคร่ครวญทำตาม ก็จะเป็นเหมือนคนที่มีสติปัญญานะครับ ในพระธรรมโยบ บทที่9เป็น คำตอบของโยบที่ บอกเปรยระบายออกมาว่าไม่มีคนกลาง สำหรับโยบแล้วก็พระเจ้านะครับไม่มีใครที่จะสามารถเป็นคนกลางที่ เชื่อมโยงสื่อสารแล้วก็บอกในสิ่งที่พระเจ้าต้องการที่จะบอกกับโยบได้นะครับแต่นี่คือสิ่งที่โยบเปรยออกมา เราพบว่ามีเพื่อนของโยบนะครับไม่ว่าจะเป็น เอลิฟัสบินดัด โสฟายังไม่ได้พูดอะไรนะครับสองคนนี้ก็พูดกับโยบแล้วแต่ว่าโยบไม่ได้รับคำตอบที่ชัดเจนเลยนะครับแล้วก็โยบก็บอกว่า ไม่มีคนกลางเลยเหรอไม่มีใครสามารถที่จะเป็นคนกลางได้ คือทั้งสองคนไม่สามารถที่จะเป็นคนกลางที่ เป็นคำตอบที่มาจากพระเจ้าได้นะครับเรามาอ่านด้วยกันเลยนะครับข้อที่1นะครับแล้วโยบตอบว่า จริงทีเดียวข้าทราบว่าเป็นอย่างนั้น คือเพื่อนทั้งสองคนที่ พูดถึงความจริง ก็คือว่าคนที่ทำบาปก็ต้องรับผลของบาปนั้น คนที่ทำผิดก็ต้องรับผลของความผิดนั้น โยบก็บอกว่าใช่ถูกต้องนี่เป็นความจริงเลยแต่สำหรับตัวของโยบเนี่ย ไม่รู้เลยว่าถูกทำผิดเรื่องอะไรเป็นคนที่ทำอย่างถูกต้องดีพร้อมอยู่เสมอแล้วเกิดขึ้นแบบนี้มันก็ไม่เข้าใจนะ จริงทีเดียวข้าทราบว่าเป็นอย่างนั้นแต่มนุษย์จะชอบธรรมเฉพาะพระพักตร์พระเจ้าได้อย่างไร ถ้าคนหนึ่งคนใดปรารถนาจะสู้คดีกับพระองค์ในพันครั้งผู้นั้นก็ตอบพระองค์ไม่ได้สักครั้งเดียว พระองค์ทรงไว้ซึ่งพระปัญญาและพลานุภาพผู้ใดแข็งข้อต่อพระองค์และชนะได้เล่าพระองค์ผู้ทรง เคลื่อนภูเขาและมันก็ไม่รู้เมื่อทรงคว่ำมันด้วยพระพิโรธ ผู้ทรงทำให้แผ่นดินไหวอย่างที่ ขออภัยแผ่นดินไหวจากที่ของมันและเสาของมันก็สั่นสะเทือนผู้ทรงบัญชาดวงตะวันและมันก็ไม่ขึ้นผู้ทรงผนึก เก็บดวงดาวทั้งหลายไว้ โยบกำลังบอกว่า ไม่มีใครสามารถที่ จะสู้กับพระเจ้าได้สามารถที่จะ ต่อรองหรืออะไรกับพระเจ้าได้เลยเพราะพระเจ้าทรงเป็นพระเจ้าที่ยิ่งใหญ่พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าที่ มีพลานุภาพ ไม่มีใคร ที่จะต่อสู้แล้วก็มีชัยชนะต่อพระเจ้าได้พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าที่อยู่เหนือธรรมชาติพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าผู้ทรงควบคุมธรรมชาติ เรามาอ่านกันต่อนะข้อที่8ผู้ทรงกางฟ้าสวรรค์ ออกแต่พระองค์เดียว และทรงย่ามคลื่นทะเลผู้ทรงสร้างดาวจระเข้และดาวไถดาวลูกไก่และหมู่ดาวทิศใต้ ผู้ทรงทำการใหญ่เหลือที่จะเข้าใจได้และการอัศจรรย์นับไม่ถ้วน ดูเถิดพระองค์ทรงผ่านเข้าไป ขออภัยทรงผ่านข้าไปและข้าหาเห็นพระองค์ไม่พระองค์ทรงเลยไปและข้า ไม่ได้สังเกต ขออภัย และข้าหาได้สังเกตไม่ พระองค์ ถ้าพระองค์ทรงฉวย ไว้ผู้ใดจะห้ามพระองค์ได้ ผู้ใดเล่าจะทูล พระองค์ว่าพระองค์ทรงทำอะไร พระเจ้าจะไม่ทรงยับยั้งพระพิโรธเหล่าสมุนของราหับต้องสยบใต้พระองค์แล้วข้าจะตอบพระองค์ได้อย่างไร จะเลือกถ้อยคำอะไรมาโต้ตอบพระองค์ โยบบรรยายว่าพระเจ้าผู้ทรง สร้างฟ้าสวรรค์พระองค์ทรงกลางสวรรค์พระองค์ทรงสร้างดวงอาทิตย์ดวงจันทร์ดวงดาวทั้งหลาย และพระองค์ทรงเป็นผู้ที่ ผ่านไปผ่านมา แต่มนุษย์ไม่สามารถที่จะ มองเห็นพระองค์ได้ พระองค์ทรงให้บางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นแต่มนุษย์ก็ไม่เข้าใจ พระเจ้าทรงเป็นพระเจ้าผู้ทรงมีอิทธิฤทธิ์ฉะนั้นโยบบอกว่าไม่มีคำพูดใดๆที่จะไปตอบพระเจ้าพูดกับพระเจ้าแล้วก็บอกกับพระเจ้าได้ ด้วย คำพูดที่จำกัดของความเป็นมนุษย์ ข้อที่15นะครับ แม้ข้าเป็นฝ่ายชอบธรรมข้าก็ตอบพระองค์ไม่ได้ ข้าจะต้องวิงวอน องค์ตุลาการของข้า ถ้าข้าร้องทูล และพระองค์ทรงตอบข้า ข้าก็ไม่เชื่อว่าพระองค์ทรงฟังเสียงของข้าเพราะพระองค์ทรงขยี้ข้าด้วยพายุและทรงเพิ่มบาดแผลแก่ข้าโดยไม่มีเหตุพระองค์จะไม่ทรงให้ข้าได้พักหายใจบ้าง แต่ทรงให้ข้าเต็มด้วยความขมขื่นถ้าเป็นการประลองกำลังพระองค์ก็แข็งแกร่งถ้าเป็น เรื่องการพิพากษาผู้ใดจะเรียกพระองค์ขึ้นศาลได้แม้ข้าเป็นฝ่ายชอบธรรมปากของข้าจะกล่าวโทษข้าแม้ข้าดีพร้อมพระองค์ก็จะทรงพิสูจน์ว่าข้าผิด ข้าดีพร้อมข้าไม่ใยดีในตัวเองข้าเกลียดชีวิตของข้า โยบกำลังบอกว่า ถึงแม้ว่าตัวเองเนี่ยไม่พบอะไรที่มันไม่ถูกต้องหรือทำผิดทำบาปเลยนะ แต่ถึงแม้ว่าจะไม่มีอะไรผิดพลาดเลยก็ยังไม่สามารถที่จะไปต่อกรกับพระเจ้าหรือจะไปกล่าวโทษหรือจะไปอะไรกับพระเจ้าได้แม้แต่นิดเดียวเลยพระองค์เท่านั้นเป็นผู้ ชอบธรรมแล้วก็เป็นผู้ที่ ยุติธรรมเพียงผู้เดียว ข้อที่22เพราะฉะนั้นข้าจึง ว่า ก็เหมือน กันหมด พระองค์ทรงทำลายทั้งคนดีพร้อมและคนอธรรม เมื่อภัยพิบัตินำความ ตายมาฉับพลันพระองค์ทรงเยาะเย้ยความวิบัติของผู้ไร้ผิด พระองค์ทรงมอบแผ่นดินโลกไว้ในมือคนอธรรม พระองค์ทรงปิดตาบรรดาผู้พิพากษาของโลก ถ้าไม่ใช่พระองค์ แล้วผู้ใดเล่าวันคืนของข้าพระองค์เร็วกว่านักวิ่งมันหนีไปมันไม่เห็นสิ่งดีอะไร มันผ่านไปเร็วอย่างกับ เรือที่ทำจากต้นอ้อดังนกเอ็นทรีโฉบลงบนเหยื่อ ถ้าข้าพระองค์ว่าข้าจะลืมคำร้องทุกข์ของข้าข้าจะทิ้งหน้าเศร้าของข้าเสียและบุกบาน พระเจ้าทรง เป็นผู้ ควบคุมทุกสิ่งทุกอย่าง นะพระองค์ ทำกิจการงานต่างๆที่เกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว นะเราอ่านกันต่อนะข้อที่28นี่ก็เป็นคำพูดที่โยบบรรยายถึงความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าที่มนุษย์ไม่สามารถที่จะเอื้อมถึงได้หรือไม่สามารถที่จะเข้าถึงพระองค์ได้ด้วยความดีหรือความชอบธรรมของตัวเองข้อที่28กล่าวว่า ข้าพระองค์ก็กลัวบรรดาความทุกข์ของข้าพระองค์เพราะข้าพระองค์ทราบว่าพระองค์จะไม่ทรงถือว่าข้าพระองค์ไร้ผิด ข้าพระองค์จะถูกกล่าวโทษ แล้วข้าพระองค์จะดิ้นรนให้เหนื่อยเปล่าทำไม ถ้าข้าพระองค์ชำระตัวด้วยสบู่และล้างมือด้วยน้ำด่างพระองค์ก็จะทรง จุ่มข้าพระองค์ลงในบ่อโสโครกแม้เสื้อผ้าของข้าพระองค์ก็จะรังเกียจข้าพระองค์พระองค์ไม่ใช่มนุษย์อย่างข้าที่ข้าจะตอบพระองค์ ที่เราจะมาสู้คดีกัน โยบก็บรรยายต่อว่าพระเจ้าทรงเป็นผู้ที่ เราไม่สามารถที่จะไปต่อกรหรือไปต่อสู้คดีกับพระองค์ได้ยังไงพระองค์ก็เป็นผู้ที่ถูกต้องเสมอ ถึงแม้ตัวเองไม่รู้ว่า ไร้ผิดอะไร เป็นคนที่ชอบธรรมแต่สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยมันไม่ยุติธรรมเลย ต้องสูญเสียครอบครัวต้องสูญเสียทรัพย์สินเงินทองแล้วก็สุขภาพ ไม่เป็นยุติธรรมแต่ถึงกระนั้นโยบก็บอกว่าไม่สามารถที่จะสู้คดีกับพระเจ้า ได้เลยแม้แต่นิดเดียว ข้อที่33บอกว่าไม่มีคนกลางระหว่างเราผู้ซึ่งจะตัดสินให้เราทั้งสองได้ โยบกำลังบอกว่า จะมีใครที่จะมาเป็นผู้กลางที่จะสื่อสารระหว่างพระเจ้ากับโยบได้ จะมีคนที่นำสิ่งที่เป็นพระประสงค์หรือเป็นสิ่งที่พระเจ้ากำลังจะสื่อกับโยบในสถานการณ์ที่โยบเผชิญอยู่ในเวลานี้เนี่ยไม่มีเลยนะ เอลิฟัสก็ไม่ใช่บินดัดที่มาก็ไม่ใช่นะครับในท่ามกลางมนุษย์ก็ไม่สามารถที่จะหาคนกลาง ที่จะเชื่อมโยงมนุษย์เชื่อมโยง พระเจ้ามาที่มนุษย์ได้ ขอพระองค์ทรงนำไม้เรียวไปจากข้าเสียทีและขออย่าให้ความน่าครั่นคร้ามจากพระองค์ทำให้ข้ากลัวแล้วข้าจะพูดโดยไม่กลัวพระองค์เพราะตัวข้า ไม่เป็นอย่างนั้น นี่ โยบอธิษฐานบอกกับพระเจ้าว่าขอพระเจ้าเมตตาเอา ไม้เรียวหรือสถานการณ์ยากลำบากพี่น้องครับเรานึกภาพนะโยบกำลังป่วยด้วย โรคฝีที่เต็มตัวก็คือในพระธรรมบอกว่าตั้งแต่เท้าตรงฝ่าเท้าจนถึงกระหม่อมเนี่ย เป็นเต็มไปด้วยฝี มันทุกข์ทรมานแค่ไหนนะครับแล้วในพระธรรมของพระเจ้าในขณะที่เพื่อนของโยบมาเยี่ยมเนี่ย เพื่อนจำไม่ได้อะว่านี่คือโยบโอ้โหโยบคุณถึงขนาดนี้เฉลยแสดงว่าคนเนี่ยทำบาปทำชั่วต่อพระเจ้าอย่างมาก ถึงต้องเจอกับสถานการณ์ร้ายแรงแบบนี้ในชีวิต โยบบอกว่าไม่มีอะไรเลยไม่ได้ทำผิดต่อพระเจ้าเลยก็ดำเนินชีวิตอย่างถูกต้องนี่แหละ แต่มันเกิดแบบนี้เกิดขึ้นก็ไม่รู้เหมือนกัน นะครับพี่น้องในขณะที่ป่วยทุกข์ทรมานเนี่ยโยบก็ต้องสื่อสารแล้วก็การสื่อสารการพูดโต้ตอบกับเพื่อนของเขาแล้วก็รวมถึงการ บ่นต่อพระเจ้าซึ่งเป็นบุคคลที่สาม เนาะ ในขณะที่ตัวเองป่วยนะนึกภาพคนที่นอนอยู่บนเตียงผมก็ไม่รู้ว่านอนได้อย่างไรนะครับอาจจะ ยืนหรือเปล่าจะนอนหรือโอ้มันทุกข์ทรมานนอนทับแผลตัวเองนี่มันเจ็บปวดมากนะครับแล้วก็ในขณะก็พูดกับเพื่อน นะ บรรยายหรือระบายความรู้สึกของตัวเองออกมา แล้วก็ในพระธรรมของพระเจ้าที่บันทึกเนี่ยโยบเนี่ยถือว่าเป็นบทกวีนะ ไม่ได้เป็นคำพูดธรรมดาแต่เป็นคำพูดคำกลอน นะโต้ตอบกันไปโต้ตอบกันมานะครับนะ ถ้าเป็น ประเพณีไทยหรือวัฒนธรรมไทยที่เราเห็นกันก็คือประเภทจำอวดใช่ไหม นะ จำอวดที่พูดกันไปพูดกันมาอะไรเงี้ยประมาณนี้คือป่วยอยู่แต่ว่าก็ต้องบรรยายถึง ความป่วยของตัวเองสถานการณ์ของตัวเองด้วยคำกลอนเนี่ยถือว่าไม่ธรรมดาเลยนะครับ ในบทนี้ผมอ่านแล้ว ก็ถามพระเจ้าว่าพระเจ้ากำลังเปิดเผยแล้วก็ ให้ได้รู้เรื่องอะไรนะครับบางทีก็ไม่ใช่ง่ายนะที่จะ พระเจ้าพระองค์กำลังสื่อกำลังบอกอะไรนะครับในพระธรรมของพระเจ้าบอกว่า มันไม่มีใครที่จะเป็นผู้กลางที่จะสื่อ ที่จะเอาสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ย นะ บรรยายด้วย คำพูดถ้อยคำที่มาจากพระเจ้าว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมต้องเป็นแบบนี้ไม่มีเลยไม่มีคนกลางเลย ก็เลยนึกถึง ผู้ที่จะเป็นคนกลางท่ามกลางมนุษย์ไม่มีเลยจริงๆไม่มีใครที่จะบริสุทธิ์ไม่มีใครที่จะเป็นคนหนึ่งที่บอกว่าแต่ฉันเป็นผู้กลางที่จะสื่อสารระหว่างคุณกับพระเจ้าระหว่างคุณกับนู่นนั่นนี่นะไม่มีนะพี่น้องครับ ไม่มีเลยจริงๆ มาถึงข้อคิดคำถามจากพระธรรมของพระเจ้านะเมื่อต้องการคนกลางคุณทำอย่างไร หลายครั้งชีวิตของเราเผชิญกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นซึ่งเรารู้สึกว่ามันไม่ยุติธรรม รู้สึกว่าทำไมมันต้องเกิดแบบนี้ขึ้นกับเรา เราก็กำลังจะหาคำตอบเราพยายามที่จะหาคนกลางที่จะเป็นผู้สื่อผู้ที่บอกกับเราว่าเกิดอะไรขึ้นในเวลานี้นะครับผู้คนทั่วไปก็จะเมื่อต้องการคนกลางเนี่ย นะผู้คนทั่วไปที่ไม่มีพระเจ้าไม่ได้เชื่อในพระเยซูคริสต์เขาก็จะไป หาหมอดูหมอเดาหาคนทรงหาพ่อมดหมอผีนะครับแต่ในพระธรรมของพระเจ้าบอกกับเราว่า นั่นเป็น สิ่งที่น่าเสียดเสียนต่อพระพักตร์ของพระเจ้า เป็นสิ่งที่พระเจ้าไม่พอพระทัย ในขณะที่เราเผชิญกับปัญหาความยากลำบากเราพยายามที่จะหาคำตอบจากปัญหาเราต้องการที่จะมีคนกลางสักคนหนึ่งที่จะมาเป็นผู้เปิดเผยให้กับเราในถึงปัญหาต้นเหตุแล้วก็วิธีแก้ปัญหาเหล่านั้น บางครั้งมนุษย์ก็ หาคนกลางท่ามกลางมนุษย์ด้วยกันเอง นะครับ เอลิฟัสแล้วก็บินดัดก็พยายามที่จะเป็นคนกลางให้กับโยบว่าโยบจะต้อง ทำบาปแน่นอนโยบจะต้องมีอะไรบางสิ่งบางอย่างที่ทำผิดโดยไม่รู้ตัวโดยต้องสารภาพบาปต่อพระองค์นั้นต้อง ทิ้งบาปเหล่านั้นแล้วก็ เข้าหาพระเจ้าแสวงหาพระองค์ แต่ว่า ทั้งสองคนก็ ไม่ได้นำสิ่งที่เป็นข้อมูลสิ่งที่เป็นความจริงที่มาจากพระเจ้า โยบก็บอกว่า ไม่ ได้คำตอบเลยนะไม่ได้คำตอบเลยจริงๆเมื่อเราต้องการคนกลางท่ามกลางมนุษย์เราอาจจะ หามนุษย์ หาที่ปรึกษาหาคนที่มีความรู้ความเข้าใจในเรื่องต่างๆ แต่ เราไม่อาจจะได้คนกลางอย่างที่เราต้องการได้ เราไม่สามารถที่จะได้คนกลางที่รอบรู้ทุกสิ่งทุกอย่างได้นะครับพี่น้องครับเมื่อต้องการคนกลางคุณทำอย่างไร ผมเชื่อเหลือเกินว่าเรา เผชิญกับสถานการณ์หลายสิ่งหลายอย่างที่ หลายครั้งเราต้องการคนกลาง นะ ท่ามกลางพี่น้องชาวไทยจำนวนไม่น้อยนะครับที่ เผชิญกับ ความทุกข์เนื่องจากว่า มีความคิดเข้ามาในสมองว่าตัวเองเกิดมาในโลกนี้ เพราะกรรม ที่ก่อมาในชาติปางก่อน เลยต้องมาชดใช้กรรมในชาตินี้ แล้วทีนี้ก็ไม่รู้ว่าทำผิดอะไรที่ผ่านมาเนี่ยทำไมจะต้องมาทุกข์ทรมานในโลกใบนี้ นะเหลือเกินนะครับต้องการคำตอบต้องการที่จะ มีใครสักคนหนึ่งตอบตรงนี้ได้ มนุษย์พยายามที่จะใช้กำลังสติปัญญาของตัวเองคนไทยก็จะใช้การทำความดีแต่ก็ไม่แน่ใจว่าไอ้ที่ตัวเองทำดีเนี่ยมันจะนำตัวเองเนี่ยไปถึง การหลุดพ้นจริงๆหรือการพ้นทุกข์จริงๆหรือ จะไม่ต้องเวียนว่ายตายเกิดจริงๆเลย พี่น้องครับ ก็ไม่สามารถที่จะได้รับคำตอบที่ชัดเจนได้ เมื่อเราต้องการคนกลาง เราจะมีหลายวิธีหลายทางที่จะทำนะทำด้วยกำลังของความเป็นมนุษย์ไปพึ่ง พ่อมดหมอผีหมอดูโหราศาสตร์อะไรต่างๆนะครับเยอะนะครับไม่ว่าจะเป็นด้วยวิธีอะไรนะครับ เมื่อเราต้องการคนกลางเรามีบางสิ่งบางอย่างที่เรา ทำ นะไม่ว่าจะเป็นอย่างไรนะครับเราจะมาดูกันต่อเนาะว่า เราจะหาคนกลางที่ถูกต้องได้อย่างไร เราจะหาคนกลางที่ถูกต้องได้อย่างไรเมื่อเราอ่านในพระธรรมของพระเจ้าพันธสัญญาใหม่ไม่มีคนกลางใด ที่ถูกต้องเหมือนอย่างพระเยซูคริสต์เอเมนนะครับ พระองค์ทรงเป็นผู้เดียวที่เป็นคนกลาง ระหว่างมนุษย์กับพระเจ้า เป็นผู้กลางที่จะนำมนุษย์กลับมาคืนดีกับพระเจ้าเป็นผู้กลางผู้เดียวที่ ชำระล้างความผิดความบาปของมนุษย์แล้วก็ทำให้มนุษย์นั้นกลับมาเชื่อมโยง ต่อพระเจ้าคืนดีกับพระเจ้ากลับมาอยู่ในสายสัมพันธ์กับพระเจ้าได้อีกครั้งหนึ่งเอเมนนะครับ ฉะนั้นเราจะหาคนกลางที่ถูกต้องได้ก็ต่อเมื่อเราเปิดใจรับเอาพระเยซูคริสต์เข้ามาครอบครองในชีวิตของเรา ให้พระองค์ทรงเป็นผู้นำชีวิตเป็นผู้ เป็นเจ้านายเป็นเจ้าของชีวิตของเรา นั่นแหละเราจะได้ผู้กลางที่ จะนำเรา อยู่ต่อจำเพาะพระพักตร์ของพระเจ้าจะนำเรา ไปตามแผนการและพระประสงค์ขององค์พระผู้เป็นเจ้าได้เราจะไม่ผิดพลาดไปจากทางของพระเจ้าอย่างแน่นอน และสถานการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นพระองค์ทรงเป็นผู้กลางที่ ในพันธสัญญาใหม่บอกกับเราว่าพระองค์ทรงเป็นคลังแห่งสติปัญญา ความรู้ความเข้าใจในทุกเรื่อง พระเยซูคริสต์เป็นคลังแห่งสติปัญญาพระองค์ทรงเป็นผู้เดียวที่จะเปิดเผยแล้วก็ บอกกับเราได้ว่าสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนั้นเป็นเหตุเป็นผลมาจากอะไร เราจะแก้ไขด้วยวิธีอะไรเราจะไปต่อได้อย่างไร พี่น้องครับเราจะพบคนกลางที่ถูกต้องได้ก็ต่อเมื่อเราให้พระเยซูคริสต์ครอบครองแล้วก็นำพาชีวิตของเรา เอเมนไหมครับ จะหนุนใจคนรอบข้างให้พึ่งพระเยซูคริสต์เป็นคนกลางได้อย่างไร พี่น้องชาวไทยพี่น้องที่อยู่รอบข้างเราสายสัมพันธ์ของเราเยอะมากนะครับที่ต้องการ จะแสวงหาความจริง แสวงหา การหลุดพ้นแสวงหาการพ้นทุกข์แสวงหาการที่จะต้องไม่เวียนว่ายตายเกิด ด้วยวิธีของมนุษย์ด้วยความสามารถของมนุษย์ที่จะเป็นคนกลางนั้นไม่มีเลยฉะนั้นมีเพียงพระเยซูคริสต์เราจะให้พี่น้องของเรามาพึ่งพระเยซูคริสต์เป็นคนกลาง ให้พี่น้องของเรามาหาพระเยซูคริสต์ให้เป็นคนกลาง ในชีวิตของ พี่น้องของเรา เป็นเรื่องที่ไม่ง่าย เป็นเรื่องที่ ยาก แต่สิ่งที่เราทำได้ในเวลานี้ก็คือชีวิตของเราที่เราพบกับพระเยซูคริสต์แล้ว ขอให้เราที่จะ ยอมอยู่ภายใต้การทรงนำของพระเยซูอยู่ภายใต้การครอบครองของพระองค์แล้วก็พึ่งพระองค์ทุกๆวันอธิษฐานต่อพระองค์ทำตามพระองค์ทุกๆวัน นี่แหละจะเป็นชีวิตที่จะทำให้พี่น้องคนรอบข้างได้เห็น ว่าเราซึ่งมีพระเยซูคริสต์เป็นผู้กลาง นำพาชีวิตของเรานั้นชีวิตของเราสูงขึ้นทางเดียว ชีวิตของเราก้าวหน้าทางเดียวชีวิตของเรามีสันติสุขแล้วก็มีความชื่นชมยินดีมากขึ้นทางเดียว และผู้คนรอบข้างก็จะเห็นว่าเอ๊ะทำไมชีวิตของเราเผชิญกับสถานการณ์ความยากลำบากเหมือนกับคนทั่วไปแต่ไม่ชีวิตของเรา ถึงก้าวหน้าแล้วก็มีสันติสุข มีพลัง มี ชีวิตที่ไร้ขีดจำกัดอย่างนี้ได้ เราก็บอกว่าเราให้พระเยซูคริสต์เป็นผู้กลางในชีวิตของเรา เป็นผู้นำทางชีวิตของเรา ถ้า คนเหล่านั้นที่อยู่รอบข้างเราเปิดใจ ให้พระองค์เข้ามาครอบครองชีวิต เขาก็จะมีพระเยซูคริสต์เป็นผู้กลาง เขาก็จะได้กลับมาหาพระเยซูมาหาพระเจ้าขึ้นดีกับพระองค์ สิ่งต่างที่เกิดขึ้นก็จะไม่มีคำถามทุกอย่างจะได้รับคำตอบชัดเจนที่มาจากองค์พระผู้เป็นเจ้า เอเมนไหมครับให้เราใช้เวลานี้นะครับอธิษฐานต่อพระเจ้าร่วมกันนะครับอะไรคือข้อคิดอะไรคือสิ่งที่เราจะเชื่อฟังด้วยการทำตาม ข้าแต่พระเยซูคริสต์เจ้าเราขอบพระคุณพระองค์สำหรับ ข้อคิดชีวิตจากพระธรรมของพระเจ้าในเช้าวันนี้ ขอพระองค์ทรงโปรดที่จะนำพาชีวิตของเราที่เราจะ อยู่ภายใต้การครอบครองของพระเยซูคริสต์พระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระองค์ผู้ทรงเป็นผู้กลางในชีวิตของเราตลอดไป อธิษฐานต่อพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมน
ให้ชีวิตนี้สะท้อนรักของพระองค์ให้คนมากมายได้เห็นให้ข้าเป็นพระ อนเพื่อคนทุกคนมาถึงความจริง ให้ความรักนี้ที่มีเป็นแสงนำทางให้เรานับจากวันนี้ ให้ชีวิตที่มีเป็นแสงสะท้อนไป ให้คนรู้ว่าใครที่นำข้าไป